สบายปะลูกแล้ว สบายดีปะลูก เมื่อนี้ใช้เป็น ไปเล่นทางหน้า หน้าบังกอก
เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆ
เมื่อนี้ใช้เป็นสิไปเล่น หน้าบังกอกอีกแล้ว
เบางามๆเบาม่วนๆอย่าโดดจ้อโดดดองเจ้านายแค้นนั่นน่ะเป็นคือนั่นอีกแล้วฮะโดดฮะ
ฮะ
เจ้านายเป็นแค้นขาหักอีกฮะ บ่ย้านบ่ เอา
จังไงยาอ่านเขาบอก
อืม จะสิไปกับไผบอกป้าลุงเบาดีๆมาตั้งใจบอกใกล้ๆ
แม่นี่ใช้แป้งสีเป็นหน้าบังกอกเมื่อนี่ใช้แป้งไปแก้ไม่ง่าย
ไป
แบบนี้ใช้แป้งคิดรถไถไป แม่ถ้าใช่ไหมพ่อแล้วขอเสียไว้ไปถ่ายอยู่ทางหน้า
ไปเห็นอิหยังกะถ่ายแนวใดมันเป็นตาถ่ายกะถ่าย
นี่ปิ้นกล้องไปทางหลังนี่กดตัวนี้ปิ้นกล้องไปทางหลัง
ไป
ไป
ถ้าเมื่อนี้จะเฮ็ดหยังนะ
ไปขึ้นไป
เอ๊ะ ยา ยา
ม่วนบ่ขี่รถไถ
อะ
เอาถือติถือโลดเว้ากับป้าลูก
เอ๊ะ ช่วยให้ใครกันขอชี้ขึ้น
โอ้ถือให้เจ้าก่อนบ่ โอ้ จะม่วนอยู่บ่ขี่รถไถ เว้ากับป้าลุงดีๆจะสิไป
เมื่อนี้ใช้บ้านสิไป เมื่อนี้ใช้บ้านสิไปนั่งจาก
บ่
เลย
โอ้ยอีหล่าเคยขี่รถไถอยู่บ่วะ โอ๊ย หยับมาดีๆ
ก็เจ็บนะ
โอ้ <laughs> โอ้ <laughs>
เฮ้ย
บอกแม่สิ
บอกอีหยัง
บอกยังก็ได้
บอกอีหยังก็ได้ มื้อนี้ใช้เป็นสิไปเล่นน้ำมันกอกแต่ใช้เป็นกะ สิไป ขี่รถไถและใช้เป็นกะพ่อใหญ่กะขับรถเองแม่ใหญ่กะ ขึ้นมาทางหลังกับสายป่าน ที่มึงหาเขาสิบอกพ่อใหญ่ ว้า เขาสิลบนี่
สิลบแล้ว
เอาถือก่อน ข่อยมือบ่ถึง
ฮะ
ข่อยมือบ่ถึง
มือบ่ถึงอีหยัง
มือบ่ถึงหาคนทาง
ถึง
อย่า
เออ เบิ่งร้านได้ดีร้านออกคนทาง ว้าย
อย่า อย่าไปซื้อ
เพื่อนไผเนี่ย เพื่อนไผ ฮะ เอ้าแม่ไปสิแม่บ่ทางหน้านี่เพื่อนไผ เอามาซะ แอบบอกให้ถ่ายคลิปให้แม่ถ่ายข้าวเดียวหนึ่ง ก็ถ่ายน้อยเดียว มาหน้าที่ผู้ถ่าย ฮะ เบิ่ง เสือ เพิ่นนอนแมบเอาขี้ดินอยู่นี่ ไป ไปมาหน้า คนรับจ้างรับหน้าบ่มาซ้ำ ไปไปถ่ายคลิปให้แม่ไป
แล้ว มาเล่นเด้อ
สบายดีพี่น้อง นี่เฮาออกมาสามหน้าคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิสามตัวอีแม่ เอา เอาโทรศัพท์ติเฮ้ย ไปแล้ว มาสามหน้าพี่น้อง จ้างเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็บ่มาซ้ำ ปิงหลายพี่น้อง เอาเกลือโบกมาใส่ เกลือโบก ปิงหน่อยหลาย ปิงเค็ม ปิงอัน ก็เลยว่าถือเกลือโบกมาเนาะ เจ็บตีนกับปานนั้น ตีนบาด ไป พากันสามหน้าอีกมื้อนี้ อ้าย บ่แล้วนำกะเสียดายกะเนาะพี่น้อง แล้วก็หน้าว่างเบิ่งนี่ติ มันหัด แก่หลายพี่น้องสามหน้านี่เป็นอิหยังที่ยาก เราไถทำอิฐมันมันบ่ล่มหั้นนะ เราบ่ได้ไถแบบอันนี้ มันบ่ล่ม เวลาสามมันเลยยาก กะก็ยังบักหลายมันน่ะ จ้างเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่มีไผมา พี่น้องเอ้ย ไผก็บ่อยากมาสามหน้าสามไร่ กะยังบักหลายมันน่ะ มื้อนี้เบิดมื้อก็คือสิแล้ว เอ๊ะ น้ำคือบกเบิดล่ะ วานนี้น้ำบักหลายมัน ท่อเป่งออกว่ะ อ้าว อุ๊ย สินั่งเบิ่งบ่นี่ บ่ บ่ เดี๋ยวสิลงไปนำ
ต้องไปนั่ง
ปิงมันหลายลงบ่ได้ ปิงหลายคัก
คุยจะอุ้มไป
ไปพี่น้องไปสามหน้าก่อน
ไม่
ปิงหลายลูกนั่งท่าแม่อยู่หั่นน่ะ
บอกว่าให้ อัน
บ่ให้เจ้าอิหยัง
ต้องใส่ไฟใส่ มาคือโอเคยา
อืมเกือบโบกแต่เสียล่ะ แม่บ่ได้ซื้อให้เจ้า ใหม่ เดี๋ยวบัดแม่ซื้อให้ใหม่เด้อ เออ สามช่วยกันพี่น้อง จักสิแล้ว เสียดายกะ
ไปมา ย่างมา ย่างขึ้นขึ้นพี่เหยียบเข่าหันมา เออขึ้นมาเถอะเออย่างเข้ามา
ย่างมาไหว้โลดบ่มีหยังดอก เอา มาหยัง
มาถ่ายคลิป
โอ้มาถ่ายคลิปเหรอ อ้าว จับทางนี้จับดีๆ จับสองมือดีๆดิ โอ้ นี่ เฮ็ดดำหน้าพี่น้องสามหน้า เบิ่งมาเบิ่ง พูดจะไปยืนอยู่พุ่น มัน
ยืนอยู่หลังนะวะ
เอออยู่บอนแม่บ่ได้ดำ
<laughs> กลัว
พุ่นอยู่บอนพุ่น เออนั่นแหละพอละ เออหันมาคอยหันได้ได เออพี่น้องดำหน้า สามนะโมเมนดำ สามหน้า เบิ่ง แกนแกนพี่น้องเอ้ย บักจนบ่ได้เนาะ ติ
ว่าเขาสิบอกกับป่าลูก
เอาบ่บ่
มื้อนี้ใช้บ้านสิมา อาหารมาเล่นมาบางกอกเด้อเบิ่งผีแม่ใหญ่ก็มา เบิ่งผีแม่วันมาตามดังเนาะป่าลูกเนาะ
แม่วันมาตามดัง มาน้ำดัง
ดังรถไถ
แกน
มาป้าให้ส่งเปื้อนดอกเนาะ
เออ โอ้โหพี่น้องลมดีดี
<laughs>
เย็นเย็น อ้าว ยืนดีๆที่เฮ้ย
อืม
คอยนี่ที่เฮ้ยปลาลูกไล่ตามมาแล้วเนี่ยนะ
เออ
เบิ่งสามหน้าทีเดียวเลย ให้นี่ผู้ที่สองสามมือสองมือเนาะ โอ้สองมือเลยพี่น้อง บ่แล้วกูแก่
ไม่ไงแม่เบิ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง ตามหน้าแกนเจ็บมือ
ไปเบิ่งไปไปเบิ่ง
เอา
ใส่แหละพ่อใหญ่
ไป
ฮะ
ฮัลโหลเจอพ่อใหญ่แหละพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ แม่มานี่ <laughs>
ย่างไป
เป็นไงเมื่อยได้
ปลาลูกมาดำซอยเด้อ ดำซอยนี่เด้อนี่ขวดเอานี่
เห็นไม่ใหญ่กับ อ่ะ พ่อใหญ่
ย่างไปเบิ่งแหน่
เห็นสองคน
เห็นคือกัน
ปิ้งก็ได้
ได้จักซองได้จักซองแดพ่อ ได้จักซองแดแม่ใหญ่
ฮะได้ได้อยู่ดอก
วะ
เด้นี่ปลูกหนึ่ง ขวดเอา <laughs>
บอกว่าลูกไหนวะ
อืม อืม ขวดเอา ปักบ่ได้ เอากะสิได้มันกะเดือดำจำกะเดือนี่แหละ
ไปเบิ่งหอยมาไว้อย่ามันไปเบิ่งหอย
ต้องให้อยู่ไส ยูฮู อืมได้เจอหูเลย
หอยเป็นอย่างเงี้ยมันก็
เออเออเออ เออเฮ้ยเจอหาย
หวา
เอ๊
ว้ายหน่วยใหญ่บ่
เอ๊ะอ่ะมึงยันเคยเหยียบถือให้กันไหม
เอา
ไปถือเองมาลูก
ถือเองเหยียบอีหยังถือโดดโดดมันบ่ได้เจ็บ ถืออย่าโทรศัพท์ตกนะ เหยียบหอยเหรอ อืม
มันขึ้นเอากัน
นี่ เช็ดเช็ดมือค่ะมันบ่แม่นหอยลูก
บ่เห็นติ เนี่ย
เออเช็ด
มันแย่เนี่ยเคยเหยียบหยังมันคือเป็นเกาะ
เป็นก้อนเหยียบขี้ดิน ขี้ดินบ้านนาเฮามันเป็นเกาะ
มีน้ำ
บ่
เออ
ถือดีๆ
มันคือบ่เห็นจ้ะ โอ้ย โอ้ยมันคือบ่เห็นแม่ใหญ่ มันคือบ่เห็นแม่ใหญ่ มันย่านให้ข่อยบ่ได้กดหยัง โอ้ย
มันมาทางหน้านี่เลยมันข้าหน้าผา
มันไปทางหน้าบ่
ก็บ่เห็นเอ้า
เออ เหยียบมันสิ
ข่อยลงกดหนีนะ
จับดีๆได้อย่าให้มันตกน้ำได้
ข่อยลงข่อยลงกดหนีนะแม่นะ
เอออย่ากดมันติล่ะ ไปไปหาเก็บหอยไป ระวังปีงเด้อ
มันดีว่าแม่ข่อยกลัวปีงอ่ะ
บ่กลัวดอกจับเดี๋ยวแม่เอาออกให้
อย่านั่งเด้ออย่านั่งเด้อ อย่านั่ง
ไปหาเก็บหอยอยู่เบื้องนะผู้ลูก บ้าน
ให้ชีเหยียบ
พูนอยู่เบื้องนะมันบ่มีน้ำ ผู้เบื้องนะผู้ห้อยหลายอยู่ให้เขาค่ะ นี่ในเขาค่ะห้อยหลาย ไปเก็บเด้อ เก็บหอยเมื่อไหร่ จีบกิน จีบใบ
ยังก็คนคออ่อน
ก่อนขี้ดินลูก
ก็ชีดิน
อืม
เหยียบยังมึงอย่า เหยียบห้อยบ่
อืม
เหยียบห้อย
จักแล้วเฮ้ย จับเอาหอยละค่ะ
อืม
น่ะ แม่นบ่
หมาก
<laughs> ขี้กระโดนเออบักกระโดน
หมากกะโลน
บ่แม่นซ้ำ พี่มาเอาพี่
อืม
ไปเดี๋ยวแม่พาไปเอา ม่วนบ่
อ่า
ห้ามนั่งขี้ดินได้ ปิงจับได้
อ้า
โอ้ย หาหอยพี่หอยพี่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  จับเบิ่งค่ะ แม่นบ่หอยนี่
อยู่บ้านมีกะอาหารได้สบาย
จับเบิ่ง
อืม
แม่นบ่ บ่แม่นบ่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวแม่พาหาหอย อุ้ยหอยหลาย
เก็บหอยปูปลาอันนี้ก็มันก็
นี่ดิ
หลาย
นี่ดิหอยเอาไหม เอาไหมแม่นบ่บ่แม่น พี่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 เอาไหมหอยค่ะ นั่นดิดำดำพูนพูน นั่นเออ เย่ ไปใส่คู่วัดดิ
เหยียบจ้าว่าแต่
พี่ เออเจ้าก็อย่าเหยียบติล่ะ เหยียบเข่าเบิดอ่ะ สามกระผู้เบิด นี่หอย หอยได้หลาย
มาพี่เก็บแข่งกัน
ฮะ
เก็บเก็บแข่ง
โอ้ยปิงปิงปานปิงเดี๋ยวปิงขึ้นขึ้นขึ้นยับไปพุ่นยับไปพุ่นปิงมาเร็ว ยับไปวันนู่นนู่นพุ่น <laughs> ยังไปพุ่นบอลคู่พู อ้าว <laughs> อย่าย่างลงไปน้ำที่ไหนย่างไปโค <laughs> อ้าว
มาจะนะ
ปิงที่จับหันดูขึ้น <laughs> ปานเฮ็ดดีๆ ปิงจับตัวใด โอ้ยแห้งแดนใช่น้ำ มาแดนอยู่โคกพี่ปิงสิจับ ให้เด็กปิงมาเบื้องนี่ปานเบื้องนี่พี่ ป้าปิงหลายดี ย่างไปน้อยหนึ่งปิงเต็มอยู่
ปิงมันก็ กะอันมาทางนี้วะ
ไปย่างขึ้นบัดนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปถามแม่ทางเก่าหั่นย่างไปทางเก่า
ไปบ่สิไปหาผู้ใหญ่
หาพ่อใหญ่จะได้ เอ้ยถามแม่อยู่นี่อยู่บอนมันหนามน้อยเดียว อย่าย่าง
ย่างไปหาผู้ใหญ่
ปีงจับเห็นบ่
โอ้ หอยหลายหลายพี่น้อง
ไปไปมันบ่ให้จูง
ป้าเจ้า
ไปย่าง
ป้า
เอาแล้ว
จะหน่วยใหญ่
ก็ยะบ่ นี่นี่
อ้าวมันจุ่มอยู่เหมือนกัน ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง บ่แล้วซ้ำย่างน้อยหนึ่ง สายป่านม่วนเบิดใจ หอยหลายหลาย จะหน่วยบักใหญ่ ลมดีขนาด อากาศดีพี่ หอย โอ้
กระปูบ่แม่
อืมแม่ได้กระปูเห็นบ่
เออ
เบิ่งพี่หอยอยู่ตีนเจ้าพี่เบิ่ง
ไม่อยู่จริงเคยมีบ่
อืม
เอามา
โอ้ยแม่ใส่ละ นั่นเด็กอยู่ตีนเจ้าหันผู้ทางล่างเจ้าไหมฮะ นั่นแหละเออ เห็นบ่ โอ้มีจะหน่วยบักใหญ่
อ้าวเอาแม่กระปูเอา
ใส่ละ
เบิด
โอ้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  อืม
อีกคนแม่บ้าน
อิหยังยับขึ้นไปพูดยับขึ้นไปพูด ขึ้นไปแม่ ยันบ่ยาสิไปบ่อนหันหันยาสิไป ปิง
ใครอีกคนก็เยอะมา
โอ้ย
เอาอีหอย
ไม่ตนแม่คือจัง เอาดี
เจ้าสิแค่ยังมา
ๆเก็บหอย เก็บหอยมีแต่หอยตัวใหญ่
ฮะ
ไปไปมามึงอ่ะไปพ่อแล้วไป
ๆไปเมื่อไปไปขี่รถกับพ่อใหญ่ไป
ไปคืน
สิขี่รถกับ
น่ะสิไปขี่จังกับแม่ นี่หน่วยนี่พี่ นี่หอย อืมหอยบักหลายมันมาชอบกินกะ ดิ ปานเอาขู่มาเบิ้ง เห็นปะเอาไปจีบอู้พี่มีแต่หอย
เอาบ่เอาปูอูบ่ใส่หอยมาเอาปูอู
พี่ เออแม่บริษัทอะไปแม่ขี่รถจักรหันขี่รถไถหันรถจักรยานมันค่า
ถ้าอี
ค่าหนทางเปื้อน
ข้าขี้ตมฮะ
อู้หอยลายขนาด
ที่ต้มที่ใส่
พี่ อยู่หน้าเฮานี่แหละเฮ้ยพี่
หน้า
อือปลาปลาถูกมันบ่ไกลอะนะ
เออเจ้าหน้าใส่เขียนรถไทยอ่ะ
อืมไปขึ้นรถไถเอา
ถ้าจะใส่ขยะมันเยอะ
ฮะ
ถ้าจะใส่ขยะมันเด้อ
อืมไปขึ้นไปขึ้นไปลูก
เพราะ
จับมันจับมัน
ฮะเอ็นพูดทราบป่ะ
ไปไปไปขึ้นไปเอาโทรศัพท์ไป
ฮะ
ไปเอาโทรศัพท์
โอ้ย
แม่เคยดึงไหนกะว่าแม่
ป่า หอยอยู่หน้าบางกอกนี่พวกกิน
มาลูกกะ
สะอาด
อืม
ว่าแม่
เสร็จ
แม่
โอ้ยกระปู
มา
อะ
มาลบกะเอาวะ
เออ
ลบกะดีๆนะ
ไปเมื่อเมื่อเมื่อแดงจังมาใหม่ไปขึ้น
โอ้ยอยากติดโทรศัพท์ติ้งติ้ง
ไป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 
ติ้ง
ไป
ติ้งติ้ง
เออไปเอาคู่ไปเนาะใช้น้ำหอม
ติ้ง ติ้งติ้งติ้ง
อ่ามึงแตน
เออแตนค่ะปานแตนนะฮะย่างมาพี่อยู่ก็แกหัน
เออ
โอเค
ย่างมาหาแม่เร็วๆ
เอออ่า
ขึ้นไปขึ้นข้างหน้าเร็วๆขึ้นข้างหน้าเร็วๆเออขึ้น
แกเหรอ
คืนคืนคืนข้างหน้าหันคืนข้างหน้าไปไปไปเอาคู่ไปใส่เอาน้ำพอใหญ่ผู้
ไป พ่อใหญ่จะได้ละหลังมือซื่อๆไปย่างเอ็นไปเอาเกือบเออ
เอาเอาเอาคู่
ไปเอาเกือบไปให้พ่อใหญ่
เออไปให้พ่อใหญ่ด่างหันไปไป
ไปเดิน
ไปไปด่าง
เกือบเจ้า
มาพ่อใหญ่นะ
ไปพี่น้องเมื่อสวัสดีคอยขี่รถจักรมาเนาะเดี๋ยวจะจับหอยก่อนพี่มีตัวหน่วยใหญ่ๆโอ้ อืมอันซ้อน เอาไปจีบไว้เฮ็ดตำ โอ้ ไปย่างไป เออแม่เฮเอ้ยป้าหันแหน่แม่สิไปเก็บเอาหรอก อืม อู้หู ถิ่มลงมาพอดีเจอหอย หลายคักหลายแหน่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อันซ้อน หาหอยก่อนพี่น้อง น้องกลับบ้าน ไปกินข้าวเที่ยงก่อนจะสิมาใหม่ฮะ
ตัดพระ
รถ
เออ
โอ้ยไม่สิตันพ่อเท่าไรดี
บ่ได้ตันบ่
ไป
โอ้ยกระปู
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่
อุ้ย <laughs> หวนหัวใจ